สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปวิดีโอนึงนะครับ ที่เกี่ยวกับตัว รถ Suzuki นะครับ ตัว Celario นะครับ นี้อันนี้จะพูดเรื่องของตัวของการเปลี่ยน ถ่านรีโมท นะครับถ่านตัวรีโมทตัวนี้มันนะครับ มันจะกดไม่ติด นะครับ กดไม่ติดปลดลงปลดล็อกอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ใช้งานไม่ได้ ใช้ได้แค่การไขกุญแจนะครับ สตาร์ทเลยทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมก็ตอนแรกก็หาเนาะนะครับ ตัว ของน็อตนะครับนะ หรือสกรูที่มันยึดเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ ปรากฏว่าเมื่อลองค้นหาดูนะครับ ก็พบว่ามันมี ตัวเอ่อ นะครับน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะฮะ เล็กเล็กมากนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็ต้องหาพวกไขควงแฉกนะครับ ปากแฉกเนี่ยนะครับ มาขัน นะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้ครับ ก็อาจจะต้องใช้ตัว ไขควงแบนนะครับ ไขควงปากแบนขนาดเล็กๆหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ กดไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ ขันคลายออก นะครับ อันนี้เวลาถ้าเกิดเราขันไม่ดีเนี่ยนะครับ ตรงเกลียวเล็กๆ ตรงตรงหัวแฉกตรงที่โบนนะครับ เอ่อ หน้าสกรูอะไรพวกนี้ <laughs> นะครับ มันจะ รูดนะครับ บริเวณนี้ตรงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นตัวสั้น เห็นไหมครับ ตัวสั้นนิดเดียว ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะยาวกว่า อันนี้ก็จะได้ไม่สลับนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ ใช้ตัวรีโมทกุญแจนะครับ ของ Celario ตัวนี้นะครับ นะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ นะ ครับ นี้ต่อมานะครับ ตรงนี้เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดคนไหนต่างก็อาจจะใช้ผ้ารองนะครับ หรือต่างๆนะ แต่อันนี้ผม ผมงัดเลยนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย ปึ๊บนะครับ ค่อยๆดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้มันก็จะเป็นกลไกที่เราล็อก นะ ล็อกตัวนี้นะครับ ปลดล็อกตัวนี้ให้พับลง นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่เวลาที่เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ตรงที่ใส่ถ่านเนี่ยนะครับ ก็กดนะให้มันหมุนลงมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ถอดตัวนี้นะครับ ที่มันใส่ถ่านไว้นะครับ เป็นตัวปุ่มกดนะครับนะ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ ตัวนี้เราสามารถจะแกะได้เลยนะ นะครับ แกะได้ ปึ๊บนะครับ ก็ระวังสักนิดหนึ่ง อันนี้ผมเอาถ่านออกแล้วเนาะ <laughs> ถ่านเก่านะครับ คือตัวนี้ นะถ่านเก่าคือตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหมนะ มันจะเป็นตัวรหัส ของตัว ถ่านนะครับ อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวบอกเลยนะครับ ก็คือตัว ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหก สามโวลต์นะครับ เป็นลิเธียมแบตเตอรี่ นะครับ เวลาที่พี่ซื้อนะครับ ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ นั้นเนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ยเป็นตัวนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหก สามโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อมาเนี่ย โอ้นะหลายตัวเนี่ยผมผิดนะครับ ก็หนาไปนะครับ ใหญ่ไปด้วยนะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ จะได้ซื้อไม่พลาดกัน นะครับ เหมือนผมนะ นะพวกนี้คือขนาดความใหญ่นะครับ ของตัวถ่านแล้วก็ความหนาบางเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ นี้ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ ตัวถ่านเข้าไปนะครับ